สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องครัวลั่าเพลินแม่สุภาพนะคะมื้อนี้แจกอีกแล้วแจกอีกแล้วผู้ใดน้อนี่มาเบิ่งผู้ใดเป็นเจ้าภาพ
อ่ะขึ้นเวทีค่ะรับน้ำแล้วขึ้นเวที ชะนี
หือ
พวกชะนี
แม่ฮักน้องหญิงจาก USA
วันนี้สคริปต์ปกตินะคะ
ฉลองเพลงภาชนะใดกับเพลงผู้เบาคนเล็ก อันดับโลกประสันมือนี่
ขอบคุณครับ
เมียนครับ
มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งแจกน้ำเนาะค่ะ ฉลอง เพลงใหม่ แล้วก็บ้านฮักจาก USA นะคะเพิ่นโอนมาให้ ให้น้องเลี้ยงน้ำทีมงานเนาะค่ะ
มารับได้นะคะ ชะนีชะนีรับเสร็จแล้วขึ้นเวทีเลยชะนี
น้องอุ๋งอิ๋งแจกน้ำ
มาเลยจ้ามาเลยมาเลย
แจกแต่ละเทียเนี่ยว่ามันหน่อยที่เราสมาชิกเขาในวง
แม่ฮักจาก
ขอถุงอาจารย์
นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับ อยู่เคียงคู่กับน้องอิงกับสาวน้อยเพชรแพงยิ่งไปโดนๆนะครับ เรื่องงานผู้ชมมาให้เราไปด้วยครับ
ยืนอยู่ใกล้ๆพวกเอาน้ำน้ำมูก
คลิปนี้ไม่ต้องพากเลยค่ะนี่ เสียนนท์พากให้แล้วนะคะขอบคุณแม่ฮักจาก USA นะคะ ที่ สนับสนุนซัพพอร์ตทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเนาะค่ะ
เอาไหมเอาตื่น
โอ้ยคือเอาไปหลายแท้เด้คนอิหยังนี่
ฟังรีทึมครับผม
โอ้ อาจารย์นักดนตรีบ่นี่
อาจารย์นักดนตรีครับ
นั่นแม่ แม่คือสิดีดกันเนาะบัดนี้เนาะ ทำลายร่างกายได้นั่นนั่นนั่น
หยอกแอดมิน
โอ้อยากหยอกแอดมิน
แอดมินน่ารักเลยหยอก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย เด็กมันจะกวาดตาคนไหนเนี่ย
ขอให้คุณเฮงเฮงรวยรวย เพลงภาษาใจดำดังไปนาครับพี่น้อง ผมชื่อเพลงอยู่ดอกเพลงจากของดังใจดำบ่เลี้ยงน้ำให้ลูกเลี้ยงพี่น้อง
เออแม่บาทเนี่ย มาเว้าถึกแท้เออเว้าถึก
ภาชนะใดใจดำครับพี่น้อง
ใจดำเจ
ใจดำน้ำบ่เลี้ยงเด้
น้ำบ่เลี้ยงให้น้องเลี้ยงเนาะ
เออให้น้องเลี้ยง
เออ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สแบนเราด่าแสบ <laughs> ยายไรก็ได้
โอ้ดองน้องเนี่ยเสือเขาก็มีแต่ผู้จบงามๆแต่ละอย่างมาเอาน้ำ
นี่นี่บุญเบิ่งคิวแม่
เอาแต่หัวใจ
แบกหยังมาเอาน้ำเนาะนี่
แบกถุงครับ
เอามาใส่น้ำบ่
แมนแมน
โอ้ยเทใส่น้ำเลยบ่
ดันก็ดันปลานะ
ไม่ได้มาด่ากันอย่างเดียวเลย
ขยมแชร์ขยมแชร์ขยมคอมเมนต์มา บอลโจแล้วเก็บกัน เพราะว่าถล่มเนี่ยขยมคนนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้กมลชัย เดี๋ยวพรุ่งนี้กมลชัยเลี้ยงนะครับเพราะว่าจะไม่ได้มาแล้ว
นี่ เดี๋ยว
กมลชัยบอลแฟนครับ
ถอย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 
ทีมงานเฮาหลายอยู่เด้นี่ เนาะ เดินมา4 นาทีกว่าบ่ทันได้เบิดทุกคนอยู่เด้นี่
ก็เหยียบกันขึ้นนะก็ผมว่ามันเป็น
จีปอกับพ่อหลอดมานี่หน่อยจีปอกับ เอาจีปออยู่บนเวทีเอาพ่อหลอดมานี่
เหลืออยู่เด้
โอ้ โอ้ยสะดุดเนาะ
ผู้ใดก็ตามไปเบื้องหลังนะครับไม่ใช่เราเดี๋ยวจะไปหอยขึ้นเขา
อาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวพูดจิตตกไปนิดนึงเพราะว่าน้องๆแดนเซอร์แจ้งมานะครับว่าอาจารย์พยายามเมืองขวดน้ำเด้อขวดน้ำกับกินบุหรี่เลยนะครับเด้อพยายามนะครับเก็บไปเก็บชิดพอบาลเก็บมันตกมาอยู่ข้างหน้านะครับน้องๆแดนเซอร์ นะครับอาจารย์ดนตรีอยู่ข้างบนนะครับพยายามเก็บด้วยนะครับ
เอายูทูบเบอร์ไม่เอา
กินได้ไหม
กินพวกน้ำกับขวดน้ำนะครับ
อยู่ครับแต่ว่าครบ8 นาทีท่านป๋า ให้ครบ8 นาทีก่อน
ครบ8 นาทีหยิบมาได้ค่ะ
ป๋าต้องเข้าใจนะครับ ต้อง8 นาทีก่อน
ลูกเรียก เจ้าของวิ่งมือเรียกให้ลูกเรียก
เออ
อาชนะใจการชัยใจดำ
บ่ดำเต้นใจเด้อด่ากระดำ
ว่าด่าเขา
ด่าขาวยืนบ่
แค่คือได้ไปเห็นของเรา คือได้หูว่าหลากับเขา
บ่มีผู้ใดแกล้งเราเด้เราเฮ็ดของเราเองเด้เมีย
บ่ มันเป็นคนมันมีมือดีไง มันมีมือดีไปแอบถ่ายไง
บอกเลยเปิดเลย
ถ้าเราไม่ออกซิงเกิลมันก็ไม่ถ่าย
ขายตาเราขายบ่ได้
ไม่ขายดากดีกว่าขายหน้าไง
เอาหัวหน้าแจกให้คุณละล้านกับว่าได้น้ำมูตัวนี้ดูความ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
ต้องบริหารตัวเองให้ทันลูกทำไมเขาทันตัวเองต้องทำ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจ ก็กันคลิปต่อไปครับผม
ห่วยคือฮอดแปดไว้แท้เดี๋ยวนี้
อ้าว เบิดแล้ว เจ้าเอาละไปน้ำ
คือปิดคลิปไว้แท้ทางพุ่น
ให้ความร่วมมือดิ
ไปตัดคลิปจบได้อยู่
คนละสองตัว
เชิญค่ะ เชิญค่ะ นี่ยูทูบเบอร์กองกันอยู่นี่เต็มอาญะ
เพลงอย่างเดี๋ยวน้ำมาลงเพลงอย่างก่อน นี่ไม่ได้ บ่กระซ้างไปอัพตั้งหากอัพตั้งหาก อัพไปเรียบร้อย
กันยาวๆแล้ววันที่3ถึงวันที่11นะครับวันที่3ถึงวันที่11
โอ้ย
เอาไปยังหรือเราเอาตังค์
แอดมินแอดมินมาเอาน้ำ
หอมแล้วหอม หอมเพื่อน้องต่อ
น้ำพอน้ำเหมือนน้ำพอได้ลูก
หอมเพื่อน้อง
ได้น้ำยังกินไปนี่แอดมิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเลยมันเลย
จิ้มไม่ถึกหมองนะวันนี้
บอกกันไปต่อปีครับผม
เนี่ยยังก็
ต่อไปคลิป
มามุกดีแท้ช่องนี้เป็นตาเบิ้งดีแท้ มุกหลาย
เดี๋ยว
โอ้เบิ้ลเลยบ่ เบิ้ลเลยบ่
เอาไปค่ะ เอาไป
เอาแล้ว
เอา
เจ้าสินค้า ไว้กินเขาแล้วบัดนี้
นี่บัดนี้ยิ้มหอดสามขวดคนอ่ะ ผู้เดียวอ่ะ เขาคือว่าให้เอาพูดละขวด คือได้หลายก็มูแท้ผู้นี้
คลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณ
รถบัส
อ๋อรถบัสเอาไปให้กันเอาบัดนี้ใส่ถุงไปใส่ถุงไป คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดก่อนนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ